ลิลี่ มีบางอย่างผิดพลาดเมื่อฉันตามเฉียนออกไปทำงานและพลังของฉันก็หมดลง มีอะไรเหรอ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ฉันจะต้องฟื้นตัวจากสิ่งนี้ และจะปรากฏตัวอีกครั้งได้ก็ต่อเมื่อฉันฟื้นพลังแล้วเท่านั้น ลิลี่โปรดช่วยฉัน เก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะ ฉันไม่อยากให้เขาเป็นห่วงฉันน่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ กังวล อ๋อ ไม่มีอะไร พี่อุทุมบอกว่าเธอลืมคาถาที่ช่วยให้เธอแต่งตัวดังนั้น เธอจึงต้องถามชางเมี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ อืม ดีเลย ฉันจะดูแลเธอ พี่ควรจะเปลี่ยนนะ ไม่งั้น ป้าจะเป็นห่วงแน่ พี่อุทุมบาร่า เห็ดลินจือ ไม่ได้ช่วยให้หายสนิทใช่ไหม การปรากฏตัวอย่างต่อเนื่อง จะทำให้พลังของคุณหมดลงไป มันจะไม่เป็นอันตรายหรอกเหรอ อืม แต่ถ้าได้อยู่กับคนที่ฉันรักก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ในเทศกาลสองเดือนเจ็ด ฉันจะพาเฉียนไปขอพรใต้สะพานนกกางเขน เทพแห่งความรักจะประทานพรแก่เราอย่างแน่นอน เมื่อเห็นความรักต่อกัน สะพานนกกางเขนเหรอ ลิลี่ขอบคุณที่ช่วยฉันในวันนี้ อย่าลืมเก็บเป็นความลับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ สะพานนกกางเขน อยากรู้จังนะ ว่าจะช่วยได้ไหม บ้านเวยต้า ซ่งเฉียน เธอไม่เด็กอีกต่อไปแล้วนะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องงาน ไปแต่งงานเอาหลานสะใภ้มาให้ฉัน ไม่เช่นนั้นเพื่อนบ้านก็จะมักจะพูดลับหลังเธออยู่เสมอ คำตอบที่ไร้ท่าที ครับ เธอพูดอย่างนั้นเสมอ แต่เธอตั้งใจฟังจริงๆซะเมื่อไหร่ สิ่งที่คุณรู้ก็คือมองหาตัวอย่างและดอกโบตันสีน้ำเงินที่ไม่มีอยู่จริง พูดกับตัวเอง มีเธออยู่เคียงข้างฉันเสมอมา ครั้งนี้ฉันต้องปกป้องเธอให้ได้ พลังของพี่อุทุมบาร่าจะหมดลงอย่างแน่นอน หากเธออยู่กับพี่ซ่งเฉียน ในฐานะมนุษย์ พี่ซ่งเฉียนก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องเธอเช่นกัน พวกเขาไม่สามารถละทิ้งสิ่งที่พวกเขามีในโลกของตนได้ มันยากมากสำหรับพวกเขาที่จะอยู่ด้วยกัน ลิลี่เหรอ เธอกลับมาแล้ว อ๋อ พี่เป็นอะไรไหม เดี๋ยวเข้าสินั่งลงก่อน ไม่ไม่มีอะไร ฉันล้มไปสองสามครั้งตอนที่ฉันมองหาอุทุมบาร่าน่ะ ลิลี่นั่งลงก่อน ฉันจะไปเอากล่องปฐมพยาบาล บอกความจริงกับฉันมา สิ่งที่เกิดขึ้นกับอุทุมบาร่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอย่างแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอกลัวว่าฉันจะเป็นห่วงเธอจึงไม่บอก เธอช่วยบอกความจริงฉันได้ไหม แต่ว่า แต่ฉันสัญญากับพี่อุทุมบาร่าไว้แล้วนะ เออ ลูกผม ลืมมันไปเถอะ เธอต้องมีเหตุผลของเธอเอง เมื่อเธอขอให้เก็บไว้เป็นความลับ ถึงรู้ก็คงช่วยอะไรเธอไม่ได้ ฉันขอโทษนะ ฉันเป็นคนที่ทำให้พี่อยู่ในจุดที่ ลิลี่ ฉันไม่มีพลังอย่างที่เธอมี ถ้าจำเป็นเธอช่วยฉันตามหาอุทุมบาร่าได้ไหม ครั้งนี้ฉันจะไม่เสียเธอไป ฉันจะทำให้ดีที่สุด เพื่อช่วยอย่างจริงจัง ตามที่ลอร์ดเซียนจุนบอกเอาไว้ ฉันจะเข้าแทรกแซงอย่างแน่นอนตราบเท่าที่ฉันมีพลัง ฉันต้องการรักษาความสามารถนี้ไว้อีกสักหน่อย ฉันหวังว่าครั้งต่อไปที่ฉันได้พบกับลอร์ดเซียนจุน ที่ต้องการให้ฉันกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาจะได้มาเร็วขนาดนี้ สิ่งที่เธอคิดเกี่ยวกับอะไรอยู่ หยุดมันซะ ฉันเป็นคนเดียวที่ทำงานที่นี่ เอ๊ะ เอาไปเลย นี่สำหรับเธอนะ อืม มันแทงมือฉันน่ะ หยิบขึ้น ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ได้นาน ทำไมล่ะ พ่อรู้สึกว่าฉันฝึกมาพอแล้วเลยอยากให้ฉันกลับไปเร็วๆน่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอได้นานไหม คุณกำลังจะไป ถ้าครั้งหน้าคุณมาที่นี่อีก ฉันอาจจะไม่ได้พบคุณแล้ว แต่ถ้าฉันสูญเสียความสามารถของฉันไป ฉันก็คงมองไม่เห็นคุณเองเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะกลายเป็นคนที่น่าเกรงขามในอนาคต ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน และไม่ว่าเธอจะสูญเสียพลังไปก็ตาม ฉันก็ยังคงสามารถหาเธอเจอ และยืนอยู่ข้างหน้าเธอเสมอ ช่างเมี่ยว จับ รีบกินมันสิ อืม อืม มันหวานจัง อีกไม่กี่วันจะมีงานสะพานนกกางเขนแล้วไปด้วยกันนะ ช่วงนี้เธอดูแปลกๆไป สนุกกันที่นั่นกันเถอะ เอ๊ะ ฉันจะไม่เข้าร่วมในครั้งนี้ ฉันยังทำการบ้านที่แม่ให้ฉันไม่เสร็จเลย เธอหมายความว่ายังไง มาหากันเยอะๆ ฉันจะไปให้ป้าบ้าง เปลี่ยนเรื่อง เฮ้ อย่าคิดว่าเพียงเพราะคุณเป็นเทพแห่งขุนเขาเพื่อที่จะไม่ถูกลงโทษ ถ้าคุณส่งฉันกลับ ฉันจะเปิดโปงทุกอย่าง อืม เข้าใจแล้ว ขอร้องละ ขอเครื่องรางความรักชิ้นนั้นให้ฉันได้ไหม ฉันเป็นหนี้บุญคุณในกรณีนั้น ไม่แสดงออก เราจะไปถึงที่นั่นเมื่อเราเดินผ่านป่าแห่งนี้ ว้า ใจร้ายเกินไปแล้วนะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณถึงถูกลดระดับมาอยู่ที่นี่ ดูเหมือนว่าข่าวลือที่อ้างว่าคุณทำให้ออเรียลตกอยู่ในสภาพนี้ ไม่มีมูลความจริง ฉันทำอะไรกับออเรียลอย่างนั้นแหละ ก็ใช่นะสิ ใครไม่รู้ว่าคุณละเลยหน้าที่และสูญเสียและองุ่นไป ทำให้ออเรียลถูกลดตำแหน่ง ถ้าไม่ใช่เพราะผลงานจากพ่อของเธอ เธอก็คงถูกปลดออกจากสถานะของเธอแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าคุณลืมไปแล้วว่าเธอเป็นใคร เมื่อฉันมาที่นี่พลังมากมายของฉันถูกพรากออกไป และความทรงจำของฉันก็เช่นเดียวกัน ฉันเข้าใจแล้วนะ ดูเหมือนว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ของคุณ ออเรียลเป็นลูกสาวที่มีคุณค่าของราชาขุนเขาทางเหนือ เธอเก่งทั้งศิลปะการต่อสู้และบทกวี และขนหางของเธอเองก็สวยงามที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ขนหางแหละ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา เฮ้ยรอเดี๋ยวสิ พ่อคุณหน้านิ่ง โค้งคำนับ บอกให้รอก่อนยังไงล่ะ ฉันคิดว่าคุณไปเอาไวน์สวรรค์ คุณต้องดื่มกับซีหมิงตลอดทั้งคืนเป็นแน่ ดูจากกลิ่นแอลกอฮอล์ ฉันได้ยินมาว่าไวน์จากสวรรค์อายุพันปี ไม่เพียงมีรสชาติที่ดีเท่านั้น แต่ยังสามารถเพิ่มพลังได้อีกด้วย เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ฉันจะช่วยคุณเอง ไม่มีความจำเป็น กำแน่น ทำไมล่ะ คุณไม่รู้สึก ว่าฉันรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ ทำไมคุณถึงหลบหน้าฉันตลอดเวลา ฉันจะหาคนมารับคุณกลับบ้านในไม่กี่วัน ทำไมล่ะ ฉันแค่อยากจะอยู่เคียงข้างคุณเท่านั้นเอง ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ คุณช่วยฉันไว้ และฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ ฉันรู้ว่าคุณคือที่หนึ่งสำหรับฉัน แต่ฉัน มันเป็นความบังเอิญน่ะ นอกจากนี้ ฉันไม่ค่อยมีแขกมา ฉันจึงไม่ใช่เจ้าบ้านที่ดี แค่เจ็ดวันก็ยืดยาวพอแล้ว จักรพรรดิแห่งขุนเขา ทางเหนือได้ส่งจดหมายมาบอกว่าเขาคิดถึงคุณ งั้นไปเตรียมตัวกันได้เลย ฉันได้เพิ่มบางอย่างลงไปในไวน์ที่คุณดื่มเมื่อวานนี้ ฉันเกรงว่าคุณจะไปงานเลี้ยงไม่ได้ ถ้าคุณดีกว่าฉัน คุณต้องใจร้ายขนาดไหนทำไมไม่มองมาที่ฉันเลย จึง ปวดโคลงเคลง จึง เออ ไม่ว่าฉันจะหัวเราะร้องไห้หรือเสียใจ การแสดงออกของคุณก็ไม่เคยเปลี่ยนไป ทำเหมือนกับว่าฉันเป็นแค่ผงธุลีที่ไร้ความรู้สึก สูญเสียแรง เอ๊ะ จุ่ม ตอนนี้ฉันกลายเป็นคนที่ทำร้ายคุณแล้ว คราวหน้าฉันอาจจะเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของคุณจากเดิมก็ได้นะ ฉันไม่ถือสา แม้ว่ามันจะเป็นความเกลียดก็ตาม ฉันจำได้แล้ว มันคือ โอริโอ เอ๊ะ ทำไมท่านถึง ท่านไร้เดียงสาเกี่ยวกับผู้คนรอบตัวท่านจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกัน ในฐานะมนุษย์ เธอไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เธอคือบททดสอบที่ศาลสวรรค์มอบให้ฉัน ทุกสิ่งต้องกลับไปสู่ที่ที่อยู่ มิฉะนั้นไม่มีทางที่ฉันจะผ่านพ้นความทุกข์ยากนี้ไปได้ และเธอจะมีส่วนเกี่ยวข้อง กระโดด พักก่อน เราจะต้องใช้พลังงานไม่น้อยเพื่อเข้าสู่ประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์มีเวลาเปิดที่แน่นอนและปิดณตอนนี้ ท่านไม่มีเจตนาจะให้เครื่องรางแก่ข้าอย่างนั้นเหรอ มัมมี่ จำไว้นะ ผู้ชายคนนี้ที่ทำให้ฉันเสียตำแหน่ง พี่สาว เราจะไม่เหลือผลไม้ในตอนนี้แล้วนะ รีบไปกันเถอะ ถ้าเพียงแต่เธอบินไปด้วย ทำไมฉันไม่สอนเธอบินนะ มันอาจจะง่ายกว่าถ้าเธอออกไปเล่นข้างนอก จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ฉันจะบินได้ อ๋อ รู้ไหม ว่าอีกไม่กี่วันจะมีงานสะพานนกกางเขนด้วยล่ะ เมื่อสร้างสะพานนกกางเขนจะมีสาวสวรรค์อยู่บนนั้น เมื่อก่อนฉันยังเป็นเด็กเกินไป พ่อแม่จึงไม่ยอมให้ไปน่ะ ฉันตัดสินใจที่จะแอบออกไปครั้งนี้ อย่างน้อยฉันก็ต้องได้เห็นมันสักครั้งหนึ่ง ฉันจะไม่ไป ดับเบิลเซเว่น ฉันจะกลับไปโลกเดิมของฉันเร็วๆนี้ อะ อะไรนะ หยุด นี่เป็นสถานที่ที่ฉันเห็นคุณในร่างเดิมเป็นครั้งแรก เพราะฉันช่วยคุณ คุณบอกฉันว่าเห็ดหลินจืออยู่ที่ไหน และทุกอย่างเริ่มต้นจากที่นั่น กลับไปยังที่ที่เจ้ามา ฉันหยิบเห็ดหลินจือและได้พบกับซางเมี่ยว ซึ่งต่อมาเซียนจุนช่วยชีวิตไว้ เซียนจุนเป็นเทพแห่งขุนเขา มีโอกาสมากมายที่เขาจะต้องสร้างความสมดุลและเป็นผู้ตัดสินที่ยุติธรรม จากเห็ดหลินจือดอกโบตัน ตำหนักราชามังกร จิตวิญญาณไม้จันทร์และเครื่องรางความรัก ฉันคิดว่าเซียนจุนคงไม่ปล่อยสะพานนกกางเขนไว้อย่างนั้น สิ่งที่เขาทำน่าจะเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับสถานการณ์นั้น ฉันสร้างปัญหามากมายให้กับเซียนจุน ถ้าฉันเจอเขาครั้งหน้า ฉันต้องขอโทษเขา เอ๊ะ แต่ว่า ไม่ว่ายังไง คุณก็จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเสมอนะ อืม ฟิว ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว นี่คือสถานที่ที่โลกทั้งสองมาตัดกัน ดังนั้น เวลาและอวกาศจึงบิดเบี้ยวที่นี่ สี่ถึงห้า วันผ่านไปแล้วในโลกมรณะ ท่านเซียนจุนปีศาจชาโดได้ฝากคำพูดถึงคุณที่วิหารเทพแห่งขุนเขา ใกล้หมดเวลาแล้ว และฉันไม่สามารถรออีกต่อไปที่จะได้พบกับสาวสวรรค์ของฉัน เมื่อไหร่คุณจะให้เครื่องรางความรักฉัน เข้าใจแล้ว ท่านเซียนจุนมีข้อความถึงคุณ ถ้าฉันเจอเขาครั้งหน้า ฉันจะต้องขอโทษเขา อืม ถึงเวลาออกเดินทางแล้วหรือยัง มีอะไรเหรอ เจ้าเคยเห็นคู่รักมามากมาย เจ้าคิดว่าจะดีกว่าที่เฝ้าดูอีกฝ่าย จากระยะไกลหรือไปพบพวกเขาเป็นการส่วนตัว <laughs> แน่นอน หลังจากนั้น ได้เลย งั้นฉันออกไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่ใช่ทางไปสู่ประตูสวรรค์ เว้ย ลี่ลี่ วันนี้เป็นเทศกาล Double Seven มีการชุมนุมที่โครงตาข่ายไปด้วยกันนะ ฉันได้ยินมาว่าเธอได้ยินเสียงคนเลี้ยงวัวและลูกสาวทอผ้าคุยกันที่นั่น ฉันไม่ไป ฉันมีนี่ต้องทำให้เสร็จ เอาละ ฉันจะเอาองุ่นมาให้เธอทีหลัง อืม ใช้ได้นี่ รับมันด้วยกัน วันนี้ฉันจะไม่ออกไปข้างนอก สะพานนกกางเขนจะสร้างหรือไม่ ก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน ใช่แล้ว วันนี้ฉันจะไม่สร้างปัญหา อืม เสร็จแล้ว ช้าง เธอทำอะไรอยู่ พวกเรากำลังรอเธอนะ น้องสาวของฉันและคนที่เหลืออยู่ที่นั่นกันแล้ว ทำไมพวกคุณมาที่นี่ ไปกันเลย เออ ฉันไม่ไปนะ มาเถอะ ไปกัน หวยต้า หยิบขนมปังกับเมล็ดแตงโมมาด้วยนะ ไปที่โครงเถาเลื้อยองุ่นที่อยู่ใกล้สะพานนกกางเขน และสวดขอให้ลุงเฉียนของเธอมีเมีย เจ้านั่นฉันสงสัยจังว่าเขาไปไหน เธอต้องทำงานหนักด้วยนะ บางทีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจะให้ถุงหอมแก่เธอ ฉันคิดว่าเขาต้องการเพียงถุงหอมของพี่ลิลี่เท่านั้น เออได้ครับ เกาหัว ทำไมวันนี้ต้องไปที่โครงตาข่ายสำหรับปลูกองุ่นด้วยล่ะ แล้วถุงหอมอีกคืออะไรกัน นี่นายโง่มากเลยนะ วันนี้เป็นเทศกาลคู่ที่เจ็ด วันที่คุณเลี้ยงวัวและสาวทอผ้ามาพบกัน ว่ากันว่าถ้าเธอโชคดี เธอจะได้ยินพวกเขาคุยกันใต้โครงตาข่าย ส่วนซองหอมใช้ไหว้เทพเจ้าแห่งความรัก เออ ไม่ใช่เหรอ ไปกันได้เลย คงจะมีทุกคนเราอยู่ที่นั่นแล้วล่ะ อย่าลืมรับถุงหอมมาด้วยนะ สำหรับการทำงานหนักของลิลลี่ตอนนี้ด้วยนะ ได้เลย ได้เลยค่ะ รีบเร็วเข้ามาทางนี้ ช่างเมี่ยว รองเท้าของฉันกำลังจะหลุดออกมา ไม่เห็นเป็นไรนี่นะ ฉันจะซื้อให้คุณคู่ใหม่เลย ฉันขอด้วยได้ไหมท่านช่างเมี่ยว ชิ เธอไม่ต้องเดินสักหน่อย พวกเขามักจะทำกิจกรรมร่วมกันตลอดเวลาเลยนะ นั่นมันพี่ซ่งเฉียนกับพี่สาวอุทุมบาร่านี่นะ เธอสบายดีนะ อืม มีอะไรผิดปกติกับฉันอย่างนั้นล่ะ เสแสร้ง เปล่าเปล่า เธอสบายดีก็ดีแล้วนี่นะ คุณอุทุมพรบาร่า คุณมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมเทศกาล Double Seven อยู่ตรงหน้าหรือเปล่า คุณจะมากับพวกเราไหม อ๋อ ใช่แล้ว มันอยู่ข้างหน้าพวกเธอไปกันเถอะ ฉันจะคอยดูอยู่จากที่นี่ แน่นอน เราจะข้ามมันไปก่อน เธอคุยอยู่กับใครเหรอ ไม่สามารถเห็นวิญญาณที่ไม่ปรากฏตัวได้ เออ ไม่มีอะไรหรอกนะ เพื่อนจิตวิญญาณแห่งดอกไม้ของฉันกำลังถามทางจากฉันน่ะ ฉันได้ยินว่าอุทุมบาร่ามีความสัมพันธ์กับมนุษย์อยู่นะ ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริง เธอสวยมากๆจริงๆนะ ซุบซิบ พวกเขาพูดอะไรกันอยู่ พวกเขากลัวฉันหรือเปล่า พวกเขาคิดว่าเราแปลกหรือเปล่านะ ไม่หรอก พวกเขาบอกว่าเราเป็นคู่ที่ดีมาก ทำไมเธอยังจ้องมองพวกเขาอยู่ มานี่สิ อะ มัน มันสูงมาก ก่อนแน่นๆล่ะ หากเธอล่วงลงไปเธอจะต้องแบนแน่ๆ โอ้ มันสวยจังเลยนะ มันเป็นแมลงผีเสื้อไฟหรือเปล่า พวกเขาเป็นวิญญาณที่มาที่นี่เพื่องานเทศกาล มีวิญญาณมากมายที่ยังคงมาอธิษฐานขอให้ได้คู่ที่ดี ซิชู ฉันไม่ได้ใช้เวลาเทศกาล Double Seven กับคุณมานานแล้ว ถ้าเทพแห่งความรักได้ยินคำอธิษฐานของฉัน พวกเขาจะอวยพรเราไหมนะ ทุกคนจึงรอการสร้างสะพานนกกางเขน เพื่อจะได้อธิษฐานต่อเทพแห่งความรักยังไงล่ะ พื้นดิน เราถึงแล้วล่ะ นี่คือสถานที่ที่จะสร้างสะพานนกกางเขน ทำไมไม่มีนกกางเขนเลยล่ะ อาจจะยังไม่ถึงเวลาให้รออีกสักพักหนึ่งนะ ยี่สิบนาทีหลังจากนั้น มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ไม่มีทาง ฉันได้รับเครื่องราง หลังจากมีปัญหามากมายในปีนี้ฉันต้องเข้าไป เกิดอะไรขึ้นนะ พวกเขาเปลี่ยนสถานที่หรือเปล่า ไม่เป็นไรแน่นะ พวกเขาพูดว่าจะอยู่เหนือป่าของชิงเยินใช่ไหม ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่ด้านข้างของเซียนจุน นี่เขาเอาราชานกกางเขนกลับมารับโทษฐานสร้างสะพานไม่ได้จริงเหรอ เอ๊ะ สั่งเมี่ยวสะพานมันจะ ไม่ต้องกังวล แม้กระทั่งเกิดอะไรขึ้นก็จะมีตัวแทนมาแทนอยู่ดีเท่านั้น อีกสักพักหนึ่งก่อน อุ้มขึ้น มาเถอะ ขึ้นมา ที่นี่มองเห็นได้ชัดเลย อืม ราชานกกางเขนกำลังจะมา ขอโทษสำหรับการรอคอยที่นานเกินไป สะพานจะถูกสร้างขึ้นในขณะนี้ มาเริ่มงานเทศกาลกันเถอะ อ๋อ เริ่มขึ้นแล้วล่ะ ดูนั่นสิ นั่นมันราชานกกางเขน ตอนนี้เธอสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายแล้วนะ เอ๊ะ หลอดเซียนจุนเขาทำได้